Techin Family ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำ ปลูกต้นไม้
วันนี้เราจะปลูกต้นเสน่ห์จันแดงนะครับ
แต่ผมก็จะ แต่วันนี้ผมก็จะ ปลูกต้นเสน่ห์จันแดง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 
ขยายพันธุ์หน่อยนะครับ
แดง
ใส่ดินเยอะๆเลยลูก ใบสวยมาก เชิญ ต่อไปเราก็จะไปปลูกต้นนี้กันเลย ต้นใหญ่มาก ขอดูใบหน่อยนะคะ ไปชิ้นถือดีๆ
ตอนนี้เราก็จะปลูกต้นยาก็จะนำปลูกต้นใหญ่ ค่ะ เอาทรายมาให้หน่อย เอาใครเอาทรายก็ได้
เดี๋ยวเอาดินใส่ เอาดินใส่ลูก มาเดี๋ยวแม่จับไว้ เจชินเอาดินใส่เลยครับ เนี่ยดิน ใส่ดินเลย เอาดินใส่ลงไป ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่ก็คือ ดิน เยอะเยอะ
เจชินชอบปลูกต้นไม้ไหมลูก
ไม่เพราะว่าร้อน เช็ด ไม่ต้องใส่ถุงมือละ
เทลงเลย
ใช้มือจริงเลย
ใช้มือจริงเลย เอาเมียง เอามือเกลี่ยเลยลูก
แม่ต้นเล็กต้องใส่ไหม แม่ ต้นเล็กอะ แม่
ต้นใหญ่ไหมเตชิน เอาไปวางไว้ตรงไหนดีนะ
ตรงหน้าบ้านเลย นะคะเราก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
สวยไหม
ไปสุดท้าย ครับ เดี๋ยวเราก็ จะลาทุกคนไปเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบายไปแล้วเมื่อแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย